วันนี้มีธุระที่จะต้องออกไป ที่ งานข้างนอกนะครับ พอดีเลยเดินออกมาดูรถปั๊บ ปรากฏว่ายางรั่วครับ น่าจะรั่วตอนที่ ตั้งแต่ข้างนอกนะครับ แต่ว่าลมมันมาหมดที่บ้านเนี่ย คราวนี้นะครับ เวลาที่เราต้องเปลี่ยนยางรถเองนะฮะ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาแนะนำสำหรับบางคนนะครับ ที่ยังไม่รู้ว่า เฮ้ย เราจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้ออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการที่ถูกต้องนะครับสำหรับรถแต่ละรุ่นที่เก็บเครื่องมือมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของผมคันนี้ Revo คันนี้นะครับ เครื่องมือมันจะอยู่ที่ใต้เบาะรถเนี่ยนะครับ เราสามารถพลิกขึ้นมาได้ นะครับ อย่างถ้าเป็นรถเก๋งบางทีก็อยู่ที่ฝากระโปรงรถด้านหลังนะครับ และเขาก็ จะมีที่เก็บของแต่ละรุ่นไอ้พวกนี้เราสามารถไปดูคู่มือได้จากในรถนะครับ อย่างของผมนี่อยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องมือมีแค่นี้ครับ เราใช้ทั้งหมด3ตัวนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ เนี่ยมันมาลักษณะอย่างนี้คืออะไรบ้าง อันนี้คือตัวที่จะใช้ในการปลด ยางอะไหล่ลงมาจากรถนะครับ นี่ มันสามารถที่จะต่อความยาวได้ครับ นี่ครับตามล็อกนี้ ต่อได้3ท่อนนะครับ ไอตัวนี้ เราจะใช้ปลายด้านนี้เป็นตัวที่ควงเอายางอะไหล่ลง ส่วนด้านนี้เอาไว้ผ่อนแรงในการไข นะครับ และอีกหน้าที่หนึ่งมันคือเป็นประแจในการถอดล้อด้วย ทีเนี้ยยางอะไหล่รถเรานะครับ โดยปกติแล้วมันก็จะ ถ้าเป็นรถกระบะนะครับ อยู่ข้างล่างมุดไปดูนะ ใช่นะครับยางอะไหล่จะถูกแขวนไว้ด้านล่างนะครับ โดยที่จะมีโซ่ร้อยเอาไว้ ซึ่งปกติแล้วถ้ามาจากโรงงานนะ มันก็จะมีแค่โซ่ร้อยเฉยแต่ของเรามันจะมี กุญแจที่ใช้ล็อกยางอะไหล่ด้วย นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมุดลงไปไขกุญแจก่อน อันนี้เป็น ABT นะครับ กุญแจล็อกยางอะไหล่ คุณภาพดีครับ ซื้อรถมา3ปีใช้ไปครั้งเดียว คือที่จอดรถที่บ้านผมมันจะเป็นทางลาดนิดๆนะฮะ ปัญหาก็คือว่า เวลาที่เราจะขึ้นแม่แรงยกรถขึ้น ควรจะให้รถอยู่ในทางที่เป็นทางลาดนะครับทางระดับเพราะว่า ถ้าเผื่อว่าเราขึ้นแม่แรงแล้ว รถไหลกรณีที่อยู่บนทางลาดเนี่ย มันจะเกิดอันตรายได้หล่นลงมากระแทกนะฮะ ดังนั้นก่อนที่เราจะยกรถขึ้นแม่แรงต่างๆเราก็ควรที่จะ ขยับรถมาให้อยู่ในที่ที่เป็นทางราบได้ระดับก่อนรวมถึงต้องหมุนล้อด้วยนะครับ ไม่ให้รถไหล โอเคเดี๋ยวไปขยับรถก่อน โอเคครับหมุนล้อไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้รถเราก็อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างจะได้ระดับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอายางอะไหล่ออกแล้วก็ขึ้นแม่แรงเปลี่ยนล้อ ตอนนี้มาอยู่ใต้ท้องรถแล้วนะครับ โดยปกติแล้วยางอะไหล่รถโดยเฉพาะรถกระบะนะฮะ ก็จะถูกยึดไว้ด้วยโซ่แล้วก็มีตัวดึงขึ้นไปยึดติดกับตัวใต้แคสซีรถนะครับ ทีเนี้ยของผมก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ล็อกนี่ ไอตัวนี้เป็นล็อกยางอะไหล่นะครับของ ABT ซึ่ง เสียวๆว่าจะไขยากเพราะว่าสนิมกิน ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ปัญหานิดหน่อยที่เกิดนะครับอันนี้ก็ไว้พิจารณากันดูนะครับว่า ไออุปกรณ์ล็อกยางอะไหล่ประเภทที่เป็นเลื่อนสไลด์อย่างเงี้ยฮะที่ไม่ใช่แม่กุญแจ หลายคนเขามักจะใช้แม่กุญแจนะครับเอามาคล้องกับโซ่เลย อันนี้ง่ายในการที่เราจะถอดออกเพราะว่าตัวแม่กุญแจมันตัวยูสายยูของแม่กุญแจมันมาขวาง การทำงานของระบบล็อกยางอะไหล่ไม่ให้ปลดได้ แต่หลายคนก็มองว่าโซ่มันเล็กเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยกลัวยางจะหาย ก็ไปซื้ออุปกรณ์ล็อกมาอย่างนี้นะครับปรากฏว่า พอใช้ไปนานๆเนี่ยไอ้แกนตรงเนี้ยมันเป็นสนิม เอาไม่ออกครับ นี่อยู่บ้านยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้าคุณไปอยู่บนท้องถนน อยู่ริมถนนอะไรเงี้ยแล้วคุณต้องมามุดแล้วก็ ใช้น้ำยาตัวเนี้ยฉีดทำ มันไม่สนุกแน่นะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับว่า ยางอะไหล่เราอะมันมีค่าขนาดไหนแล้วก็ จำเป็นต้องล็อกแน่นหนาขนาดไหนนะครับ หลายคนก็อาจจะใช้ยางอะไหล่เป็นยางเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ใส่เข้า หลายนับเลยครับกว่าจะเอาออกมาได้นะครับ สาเหตุที่เราถอดล็อกออกมายากเพราะว่าไอ้ตัวแกนเนี่ยมันมีสนิมนะครับมันสึกหรอขึ้นไป ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไป นี่ลงแล้วนะครับน่ะดูข้างล่าง มุดข้างล่าง ยางอะไรจะลงมาเห็นไหม เดี๋ยวจะมาแนะนำอุปกรณ์แม่แรงในการยกรถนะครับ ไอ้กระบอกแดงๆที่เราเห็นนะครับ เป็นแม่แรงไฮดรอลิกนะครับ อันนี้เป็นแบบกระบอกนะครับ ทรงกระบอกวิธีการใช้งานก็ เป็นคันโยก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 ตรงนี้ เพื่อยกขึ้นนะครับ กับอีกอย่างหนึ่ง ชาวบ้านเรียกแม่แรงตะเข้ไอ้เข้อะไรเงี้ยนะครับ ภาษาช่าง อันนี้วิธีการก็คือ ใช้วิธีการโยกอย่างนี้ นะครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของแม่แรงที่ติดรถมานะครับ มักจะเป็นแม่แรงแบบเกลียวลักษณะตามรูปนะครับ อันนี้เหมาะกับรถที่มีความสูงจากพื้นน้อยๆนะครับ รถเก๋งรถที่ติดสปอยเลอร์ต่างๆ เพราะสามารถที่จะสอดเข้าไปได้ง่ายครับ ก่อนที่เราจะขึ้นแม่แรงนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราจะต้องคลายน็อตล้อออกก่อนนะครับ โดยประแจที่ไขน็อตล้อเนี่ยอาจจะต้องมีการเสริมด้ามเพื่อให้มีแรงในการไขออกนะครับ ไขทวนเข็มนาฬิกาครับ แล้วก็ออกมาประมาณสักรอบ2รอบทุกตัวก่อนที่จะขึ้นแม่แรงครับ กับคำถามว่าทำไมถึงต้องคลายน็อตล้อก่อนนะครับ เพราะบางครั้งเวลาที่เราขึ้นแม่แรงไปแล้วเนี่ยล้อมันจะฟรีเวลาที่เราคลายน็อตล้อออกครับ คราวนี้ก็ขึ้นแม่แรงได้เลยครับ
ทำไมเราต้องไล่ฝั่งตรงข้ามก่อนเพื่อให้ตัวหน้าแปลนของตัว ล้อยางนะครับ ยึดติดเข้าไปกับด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น spacer หรือว่า ในตัวของดุมเบรกด้านหลังนะครับ เพื่อให้ล้อไม่แขว่ง เราไขจน กวดด้วยมือให้รู้สึกตึงมือก่อนนะครับ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการเปลี่ยนยางอะไหล่รถ กระบะนะครับ ก็ ใช้เวลาฉุกเฉินนะครับ เวลาช่วยเหลือตัวเองที่เราต้อง ไปยางแตกนะครับ บริเวณที่ เราไม่สามารถเรียกใครมาช่วยได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ